สวัสดีครับผมพบกับผมช่องโหน่งคนในตำนานครับ เจอกันอีกแล้วครับวันอาทิตย์ เป็นเอ่อบ่ไปไสดอกมีแต่ตกปลาเลยนะครับ <laughs> เป็นกิจวัตรแล้ว มื้อนี้ก็มาตก จัดทริปอยู่ไอ้
ประจำอาทิตย์พวกตกน้ำแล้ว
หม้องใดก็คือตำบล ตำบลบางเพียง อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการครับ อ่ามาลุ้นกันครับว่า มันสิได้ปลาหลายส่ำใดครับ
มันจีเหี้ยว
เออบ่มีแห้วครับเฮ็ดร่องการันตีแล้ว อ่า บ่มีแห้วบ่มีแห้ว
เขาจะด่าข่อยได้ปะเนี่ย
นี่ก็มาทีมงาน
คนเดิมหน้าเก่า
นี่เซียนแถมครับเซียนแถมคนเดิม
หน้าเก่า หน้าเก่า
แจ๋วครับแจ๋ว
เจ๋วเจ๋ววันนี้หาบออกหาบเหยื่อ
หาบออก <laughs> หาบเหยื่อ
หาเมียปะ
<laughs> โอ้ย
หาปลานี่แหละ
เซียนร่องกำลังเตรียมครับ
อุปกรณ์
เป็นไดเนาะเซียนร่องจักเปอร์เซ็นต์มื้อนี้
เฮ้ย
เต็มร้อย
เต็มร้อย
ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบ
เออ เต็มร้อยเกินร้อยยี่สิบอีกโอ้แน่นอนเลย
เก็บไปเบรกเก็บไปเบรกเศร้าพ่อ
โอ้ย
เดี๋ยวมันหลุดโค้ง
เลยเซเว่นเลยเซเว่น
เออ คนนะครับกำลังเตรียมเหยื่อเตรียมนี่ครับ เหยื่อสูตร
ของของแท้เขาบ่ต้องใส่มีกุ้งเขาใส่เม็ดโฟม
แม่นบ่ สูตรขนมปังล่ำมะพร้าว
เออ
มะพร้าวมะพร้าวแม่นบ่
ใบดมพาวนอนมารับ
อืม <laughs> สร้างว่าเถอะเนาะ ครับผม บรรยากาศบ่อก็ประมาณนี้นะครับ
งามงามกว้างครับ
อ่าบ่อกว้างครับ สุดยอด
ปลาอยู่แก่ไรปลา
จักป่ามันสิอยู่ไส <laughs> เออมาลุ้นกันนะครับลุ้นซอยกัน
กว้างเกิน
ทีละลูกอีสานหาอยากหากินไปทางใดก็บ่ยอมบ่ตายหรอกครับ
รัฐบาลพาเจ๊งแล้ว
โอ้
ต้องหากิน
สร้างว่าเถอะ อย่างใดก็เป็นกำลังใจผมเนี่ยนะครับ ซอยกดไลค์กดแชร์
มันลองไปหยุดแจกไว้แล้ว
กดกระดิ่งติ้งนงติ้งนงนี่ครับใต้คลิปข้างล่างนี่ครับ โอเคครับจวดจวดมันมันครับ
ดาวก็จะโดนแบน
ไป เอาแล้วครับตอนนี้ ลงไม่แรกครับเริ่มแล้วครับ
ลืมแล้วลืมไม่น้ำบ่เดือดแล้ว
ขณะนี้เป็นเวลาเท่าไหร่ครับ
นี่น้ำบ่เดือดแล้ว
จักโมงแล้วลุงแถม
ต่อวันนี่แหละ
อ๋อสองวันโอ้
สักโมงบ่ได้มีอะไร
เจ็ดโมงยังไม่เจ็ดโมงเลยหกโมงกว่า
หกโมงกว่า
หกโมงกว่าเกือบเจ็ดโมงครับ ไม่แรกมาลุ้นกันครับ เซียนแถมหรือเซียนร่อง
ขึ้นก่อน
นี่สิได้ขึ้นก่อน ส่วนกับผม คอยลุ้นครับ
มีตัวใหญ่ๆบ่
ว่า
ไปเป็นสปิว
เปลี่ยนสปิวกันไปยังร่อง <coughs> นั่นเห็นว่า
อยู่เลย
เหนียวจัดอีกแล้ว
ใหญ่เลยเนี่ย
นี่นี่นี่ร่วมมือคุณอ่ะ
ใส่สวยครับ
อยู่ใต้ฟังวะ ตาบอดอยู่ไกลๆ
เอาแล้ว
มันกัดดีกันมันกัดดีกัน
จวด
เอาแล้วเอาแล้ว
นี่ละจวดเลย
มันเลย ปากขาดอีกมั้ง
เอออยู่ นี่อยู่
อยู่วะ ของแท้ครับ
นักอยู่เยอะนี่
หาขึ้นวะ
อยู่เยอะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
จืออย่าจือ
อย่าเจอวันนี้ของแท้ มาแล้วครับ
น้ำแตกหมดเลย
น้ำแตกกระจายมาเลย เสียนแถมจัดแล้วครับแต้มแรกเสียนแถม
เอาลงเอาลง
เจ้าครับเจ้า
ใส่งามๆครับผม โอ้เมียวก็มาของไว้แล้วเมียวเลย
อืม
ใส่งามๆเลย อืมจังสีไหม สีมันต้องถอน
แล้วสั่นกันยับลักตัวไปฮะ
อ๋อ
ไม่มีพื้นที่เนี่ยเนาะ
บอกเลย
คนเข้ามาบ่ได้
ตีเบ็ดเกี่ยวดัง โหน่งคนในตำนานมาได้เลย
เรียกโรงพยาบาลได้ดิ
อืม เอาเมียว วักเลยน่ะนะลากเป็น
โอ้หลางนี้
ปล่อยบ่เนี่ย
เขาเค็งบ่เอ้ยเอา
อุ้ยปลาเข็งตัวนี้
กำลังจะทิม
นึกว่าตัวหน่อย
เบ็ดน้อยนะเมื่อกี้ ปล่อยเลยไอ้หนุ่มบ่กินปลาเค็ง
เนี่ยเฮ็ด
<laughs> คุยได้ไหมคุยใส่คน
เว้าหลายมันเครียดอยู่
<laughs> มันซิดมันซิดคนตัดเบ็ดอยู่ตัว
อืม
เฮ็ดให้เร็วเด้อ เฮ็ดให้เร็วเป็นหยัง เขาเอกสร้างใหม่บ่ไอ้หนู
อืม
เพราะกระดก
เฉพาะของเฮานั่นวะ
กระดกไปว่ามันเกาะ
เออ <laughs> เดี๋ยวนี้ <laughs> เดี๋ยวสิดิ
บดกระชังอยู่
บ่เลยกลับ ให้เบิ่งหูเบิ่ง นี่
บ่แม่นบ่แม่น
ไอ้โน่
ทางกันเอ้ยสองคันบ่
อ๋อ
กี่คันเลย
ไอ้โน่ไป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 
เอาแล้วมันลงกันเนี่ย เฮ้ยของอะไรวะ
มองกันบ่
เอาเอาลง
โอ้ยปลายี่สก ยี่สกยี่สก อันนี้ปลาไผ่นี่
ปลาข่อย
โอ้ปลาข่อย คือเฝ้าตอบรับเร็วแท้
มาอีกแล้ว
โอ้สวิงมีสองอันมาลวด
ปลาไผ่ปลามันบ่ไปเลย
อืม
ปลาลองเลยที่ตกว่ะ
อันนี้ปลาข่อยวะ
ปลาไอ้โหน่งอันนี้
เอ้ยเจ้าครับเจ้า
ใส่งามๆเลย
ไอ้โหน่งได้เป็นลาบแล้ว
อืม
สองอันเลย สองกล่องกันเลยวะ
ใสงามงาม
คอยรอคอยคนได้ปะนี่
โอ้คนเลยคนเลยคน
ใส่หดสองขั้น สองดวงเนาะ อยู่วะ
อีซุก อีซุก
ยี่สกยี่สก
ก็ต้องปิดด้วยนะหรอกอ่ะห้าที
ยี่สกลาบแซบ
นักขึ้นเลยกันนะ หมุนมาเลย
ไงไงไง ไปเล่นเลย
เออแจ๋วครับแจ๋ว
เริ่มมาแล้วครับผมปลาเรา
มาอีกแล้วครับ
มาก่อนฝนตกเด้อ
เสียนแถมจัดอีกแล้วครับ
มาก่อนฝนตกเลย
อืม ฝ่าวมาฝ่าวมา
ปลาน่ะกินเลย คนเป็นกระจาด
เนี่ยนี่ใหญ่นี่
เอาเราไปลง เหนียวเลย หมาเนาะ
เดี๋ยว
โอ้
ตัวหักเลย
ลงทุนเถอะวะ
ตัวน้อยหนึ่ง
ใหญ่
จำนี่ละทอดแซ่บ
ตรงนี้แหละทอด
เอา จวด
อีโซอีก
จวด โอ้มาพร้อมกันวะ
พันกันหมด
พันกันมาอยู่ว่ารุดหรอก
พันกัน
น้องตักน้องอีโซ
เฮ้ยครับ
โอ้
ครบครบครบ
ทุบไปกัน ให้เราลื่นอีกอ่ะ
พันพันกัน
เนี่ยคือมีแต่ยีโซเขาตัวนี้
ตัวที่สกดิ
ไก่ ปลานิ่นอยู่รอฟัง
ตกใจหมดแล้วปลากิน
อยู่บ่ล่ะ เออขั้นโกงเลยวะ
ฟังแต่เสียงหลอกรถ
ขนงบริษัทได้ประมาณ
หลอกหลอกไหนเลยดิหลอกกันหลอกเขาให้เรานั่งแก่ๆซ้อมมาดิ
ใหญ่อยู่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตะเพียนตะเพียนใจเย็นนะเจ้า เปล่าจะขาด ปลาขาดมาไม่ตะเพียนล่ะ
ลอกชิมาโน่
ตะเพียน
โอ้
งามครับผม
ปลาขาดนี่ตะเพียนตะเพียนแหละสมัคร
แจ๋วครับแจ๋ว
มาแล้วมาแล้ว ของเราทั้งนั้น
นี่เต็มปากนี่ว่ามีขาด
ทั้งนั้น ปวดแขนยังปวดแขนไป
ครับตะเพียนใสสวยครับ เดี๋ยวเด้อ
ปลาเขาเป็นฝูงวะ
อืมมีฟูงเลย เอาอย่างเดียวเลยตีไกลๆอ่ะ
เออเซียนแถมจัดแล้วครับ จัดอีกแล้วใส่โล่
ไม่รู้ครับผม งามงามงาม
จวดครับจวด เออ
เดี๋ยวปลาไทโลผมมี
หมานแท้มือนี่
จากจาก
ฝีมือแท้ละเซียนแถมนี่ ฝีมือนี่ได้มาจากไสเนาะนี่ ไม่ได้ซื้อมาบ่
ว่าได้ซื้อมา
เส้นห่างไง
เออ ต้องประสบการณ์ล้วนๆบ่
อยู่คน อยู่คนปั่นตะกร้อ
โอ้
ตรงนี้ตัวนี้เขาฝันเนี่ย
ฝุ่นแล้วโอ้ยคัก
ตรงอะไรบอก
ให้คุยเลยเนี่ย
เออ คนคนปั่นเงี้ยหมานบ่
ตลอดเวลาปะ
เห็นไงมันบ่เขาดิ สุดยอดครับ ตักเลยตักเลย เจ็ดล่องจัดป่าใหญ่อีกแล้ว
อู้ไงวะเอาขึ้นเลย
ปลาฉลามบอก
อืมปลาฉลาม น้องเหมียวว่าปลาฉลามมาสั่นมา
โอ้ใหญ่
อืมมาลุ้นกันครับ ตัวใหญ่ครับตัวนี้
ตก
นิน
นี่เหรอ
นินไง นินยักษ์นินยักษ์
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอ้
แต่ละตัวมีมีเฮครับผม
จวดแล้วครับ นินยักษ์
มีเฮมีเฮ
ยักษ์ยักษ์มองได้สิว่า
บดนะ ก็ดึงมาขืนได้แดกวะ
เห็นได้มันเกี่ยวข้างมันนั่น โอ้ จวดปุ้ยบินเลยวะ
โยกินแล้ว
ซีโร่ซีโร่
ครับ
พูดนะฟังแต่เสียงหลอกรถครับ
บินบินเลยเนาะบินแห้ง
อ่า
บินแห้งครับวะ นี่ห้อยร่องห้อยร่องรุด
บรุษบรุษของผมรุด
เห็นปะ
อันนี้นะครับ ลงแถว บ้านลงบ้านลง เราทำนะ เออ โอ้ย ต้นโลวะ
พวกลั่นทำโค้งมาแล้ว
กระโดดย่องสียกนั่นแหละ
ว่ายังหลอกมั้ง คือไหวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวบนเนาะเจ็บฮะเจ็บกล้ามเนื้อ
โอ้
นี่ลอง
ฮะ
หมุนหลอกกันเจ็บกล้ามเนื้อเดี๋ยวอยู่บน
แรกเลยจมเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวดึงอยู่
เบ็ดเป่าใส่โฟมตีไปโลด อ่านเอาอีกแล้วครับจวด อ่าเสี้ยนแถมหมานแท้หมานแท้
เหยื่อยังไม่ปั่น เผื่อเหยื่อยังไม่ปั่นเส้นเลย
อืม
มันปั๊บคิดตัวบน
บ้า
แต่เออเนี่ยปลานิ่นนี่นี่ไก่ปลานิ่นนี่ว่ะ
แน่นอนเลย โอ้
ไก่นี่
ตีไก่ปลาเนียนนี่ตัวนี้
ว่าเขาเลือกปลาใด
โอ้
นี่ว่าเขารู้เขารู้สูตร
แน่นอนแน่นอนได้แล้วครับปลานิ่น สวยครับสวยเสียนแถมจัดแล้ว
ปั่นมาเส้นเลยเหยื่อ
อันนี้มาแล้วจะให้ตะกร้อเลยฮะเอา
ฮะ
ตะกร้อทิ้งไว้ ดีครับ ปวดแขนนะมันแรงจมมาปวดแขนนะมันแรง
ไปแล้ว
วักวักปลาไล่จนปวดแขน
น้อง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 
อยู่เวลา
ฟังแต่เสียงหลอกรถพุ่น เสี้ยนเขาจัดเขาบ่ได้จัดตัวหน่อยเลย
ตกดิ
ตะเพียน พี่ดึงขึ้นเป็น
ปากขาดอุ้ยอ๋อพออีก
อ่าเห็นว่า
จัดตะเพียนเลยน้อง
เซียนอยู่รูเขาว่า
เซียนอยู่รู
จัดแล้วครับ ตะเพียนไซงามครับ จวดต่อไปครับ ทีมงานคนในตำนาน มื่อนี้จะได้หาบออกอยู่ดอกปลา
ผมคำนำมือดิ
เห็นบ่เส้นร่อง บ่ได้หาบเงี้ยออกตัว
บ่ได้หาเลยที
ผมคำนั่นเลย
อืม ตอนแรกก็เสียวๆหลังอยู่ตอนแรกอะ ตีลงไม้แรกนะเว้ย
แม่นวะ มือมือเช้านี่วาบวาบอยู่มันบ่
เสียวหวาบอยู่
เออ พอสายมาเนี่ยกับปลาเขาโอเคอยู่ครับ นี่สมคำลำลืออยู่
แต่ว่ามาเช้าปลามันอยู่ในฝั่งเนาะ
เออ
สังเกตเบิ่ง
ปลานิ่นปลาตะเพียนปลายี่สกเขาไหล มันจะใส่งามๆ คนปล่อยก็มีครับ
ไปเพื่อขาดิ
มันได้หลายแล้วจะปล่อยถิ่มนะ
รุดมือ
อยู่เป็นฝูง ปลา ใหญ่เลย โอ้ ปลา สองโลอยู่เลยนี่
แห้งดีโอ้ปวดแล้ววะ เนาะ
ตอนแรกกันได้ได้ตื่นเต้นนั่นเนาะ อันนี้ซื้อเราลงแถม
นี่ซื้อแล้ว
ปลาเกือบขาดเนาะว่าแห้งไร
ใหญ่ใหญ่ก็ใหญ่ใหญ่ก็ดีแค่นี้
ตื่นเต้นให้เนี่ยเห็นว่าเฮาได้ ตื่นเต้นเจ้าของเจ้าของหลาย
อู้
เอาไงไง
เกือบเปียกเบิดเกือบ
ใส่เอฟเฟกต์ให้นะโอ้ว่าตัว เสือดำจังสิมา ปลาหน้าเพิ่นครับ
นี่ทำนี่ครับนี่ผม
โอ
เลือกจะเลือก
้ ขัดใส่เลย
นี่ทำนี่ล่ะ
สุดยอดสุดยอดโอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆครับ งามงามงาม สุดยอดครับน่ะ แจ๋วครับแจ๋ว
เดี๋ยวเที่ยงตอนค่ำหมด
อืม ช็อตเด็ดช็อตเด็ด มาเบิ่งครับอู้น้ำกระจายพูดอะจนได้ลากขึ้นปื๊ดตัว เอียงกระดอกกระเดียปานนั้น เบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องครับอุ้ย โอ้โห เบิดบ่อเลยบัดนี้ สุดยอดสุดยอดปาดตัว แจ๋วครับแจ๋วสุดยอด ครับผมถึงเวลาสรุปแล้วครับ มาเบิ่งครับ ได้หลายสำใดเนาะเสี้ยนแถมกับเสี้ยนร่อง ปาดตัว โอ้ได้ลากขึ้นเลยครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยบ่ธรรมดา ปาดตัว อุ้ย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  ปาด บ่ธรรมดาครับ ส่วนยังอีกกระช่างหนึ่งครับ พูดนะ ปาดตัว น้ำเบิด น้ำเบิดบ่อเลยบ่เนี่ย นะ น้ำบกว่าบาบเลย อืม บ่ธรรมดาครับพูดนะ ตัวดินออกก็มี สุดยอดสุดยอด ไม่หักเลยครับพี่น้องครับ ไม่หาผาม หักเลย โอ้ย ครับผมสรุปกันได้ประมาณนี้นะครับโอ้สุดยอดเจ๋วครับเจ๋ว โอ้ยสุดยอด เออได้หามออกได้งานนี่ โอ้ย ครั้งแรกในชีวิตได้ปลาลายบันนี่ เออ โอเคครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง ติ้งนงติ้งนง ใต้คลิปนี้ครับข้างล่างนะครับ โอเคขอบคุณครับ สวัสดีครับผม โหน่งคนในตำนาน